กิจกรรมอำเภอท่าฉางประจำเดือนมิถุนายน 2568 วันที่ 3 มิถุนายน 2568 พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมอำเภอท่าฉาง วันที่ 3 มิถุนายน 2568 พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมอำเภอท่าฉาง วันที่ 3 มิถุนายน 2568 กิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ณ สนามทุ่งผีเล่นดิก หมู่ที่ 4 ตำบลเขาถ่าน วันที่ 4 มิถุนายน 2568 ประชุมขับเคลื่อนนโยบายสำคัญประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมอำเภอท่าฉาง
วันที่ 4 มิถุนายน ลงนามบันทึกข้อตกลงจัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชน ท้องถิ่นสัมพันธ์ประจำปี 2568 วันที่ 5 มิถุนายน โครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด ณ หอประชุมอำเภอท่าฉาง วันที่ 5 มิถุนายน โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 6 มิถุนายน ปล่อยแถวการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด บ่อนการพนัน แรงงานต่างด้าว ค้ามนุษย์ และสิ่งผิดกฎหมาย วันที่ 6 มิถุนายน โครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพ เพิ่มพูนองค์ความรู้การป้องกันภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าและสารเสพติดให้โทษ วันที่ 6 มิถุนายน ประชุมเตรียมการยื่นคำขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ วันที่ 6 มิถุนายน พิธียกเสาเอกอาคารปฏิบัติการคอมพิวเตอร์โรงเรียนท่าฉางวิทยาคาร วันที่ 6 มิถุนายน ประชุมแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนการบริหารกิจการชมรมผู้สูงอายุตำบลท่าเคย วันที่ 9 มิถุนายน โครงการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมปฐมนิเทศผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 วันที่ 9 มิถุนายน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันอานันทมหิดล ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากฉลุย วันที่ 9 มิถุนายน โครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล ชุมชนบ้านน้ำพุ หมู่ที่ 4 ตำบลเขาถ่าน ณ หอประชุมอำเภอท่าฉาง วันที่ 10 มิถุนายน กิจกรรมหน่วยมิตรประชาคลองบิน 7 ช่วยเหลือประชาชน ณ โรงเรียนชุมชนวัดจันทาราม วันที่ 10 มิถุนายน ประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลเสวียด วันที่ 10 มิถุนายน ร่วมต้อนรับคณะอนุกรรมการประเมินผลการดำเนินงาน To be Number One ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วันที่ 10 มิถุนายน ร่วมต้อนรับคณะอนุกรรมการประเมินผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ระดับเพชร ณ ศูนย์กระจายสินค้า บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน วันที่ 11 มิถุนายน ประชุมสภาเทศบาลตำบลท่าฉางครั้งแรก ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลท่าฉาง วันที่ 12 มิถุนายน รับการตรวจประเมินมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกประจำปี 2568 ณ ที่ว่าการอำเภอท่าฉาง วันที่ 12 มิถุนายน ประชุมผู้ปกครองโรงเรียนเสวียดวิทยารัชมังคลาภิเษก วันที่ 12 มิถุนายน อนุมัติเพิ่มชื่อบุคคลต่างด้าวเข้าทะเบียนบ้านจำนวน 2 ราย วันที่ 13 มิถุนายน ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอ ครั้งที่ 2/2568 ณ ห้องประชุมอำเภอท่าฉาง วันที่ 14 มิถุนายน ให้การต้อนรับ คณะอนุกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ลงพื้นที่คัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นรอบที่ 2 ณ ศาลาประชุมหมู่บ้านบ้านท่าน้ำแห้งหมู่ที่ 4 ตำบลคลองไทร วันที่ 16 มิถุนายน ประชุมคณะกรรมการประสานงานศูนย์อปปร.อำเภอท่าฉาง ณ ห้องประชุมอำเภอท่าฉาง วันที่ 17 มิถุนายน ให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานและตัดสินการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ประจำปี 2568 ระดับเขต เขตตรวจราชการที่ 5 กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ณ ศาลาประชุมหมู่บ้านบ้านท่าน้ำแห้งหมู่ที่ 4 ตำบลคลองไทร วันที่ 17 มิถุนายน ให้การต้อนรับว่าที่ร้อยตรี ดร.อภิชัย ศรีเมือง ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง เขตตรวจราชการที่ 5 ณ ห้องประชุมอำเภอท่าฉาง วันที่ 18 มิถุนายน โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ วัดมูลเหล็ก วันที่ 18 มิถุนายน ให้การต้อนรับคณะทำงานประเมินผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2568 ณ ศาลาประชุมหมู่บ้าน บ้านท่าน้ำแห้ง หมู่ที่ 4 ตำบลคลองไทร วันที่ 18 มิถุนายน ให้การต้อนรับคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม ของภาคธุรกิจจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่ช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง ณ บ้านเลขที่ 79 หมู่ที่ 6 ตำบลเขาถ่าน วันที่ 18 มิถุนายน ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ บุคคลวิกลจริตคลุ้มคลั่ง ณ สวนสาธารณะเทศบาลตำบลท่าฉาง วันที่ 19 มิถุนายน ตรวจบุหรี่ไฟฟ้า และการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดของนักเรียน ทางโครงการนักเรียนปลอดภัยห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด ณ โรงเรียนบ้านท่าแซะ และโรงเรียนวัดบางคราม วันที่ 19 มิถุนายน โครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาถ่าน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉาง และเทศบาลตำบลท่าฉาง วันที่ 20 มิถุนายน โครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลปากฉลุย องค์การบริหารส่วนตำบลเสวียด องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเคย และองค์การบริหารส่วนตำบลคลองไทร วันที่ 24 มิถุนายน ให้การต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ลงพื้นที่คัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 รอบตัดสิน ณ ศาลาประชุมหมู่บ้านบ้านท่าน้ำแห้งหมู่ที่ 4 ตำบลคลองไทร วันที่ 24 มิถุนายน กิจกรรมศูนย์ซ่อมรถจักรยานยนต์เคลื่อนที่ ณ ศาลาประชุมหมู่บ้านบ้านท่าน้ำแห้งหมู่ที่ 4 ตำบลคลองไทร วันที่ 24 มิถุนายน กิจกรรมปรับปรุงและพัฒนาสภาพแวดล้อมที่ว่าการอำเภอท่าฉาง Big Cleaning Day ณ ที่ว่าการอำเภอท่าฉาง วันที่ 25 มิถุนายน โครงการเข้าวัดจัดปิ่นโตถวายภัตตาหารสืบสานวิถีธรรมนำบริการสู่ประชาชน อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ที่พักสงฆ์เกาะช่วย วันที่ 25 มิถุนายน กิจกรรมศูนย์ซ่อมรถจักรยานยนต์เคลื่อนที่ ณ ที่พักสงฆ์เกาะช่วย วันที่ 25 มิถุนายน การตรวจประเมินมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก ประจำปี 2568 ณ ที่ว่าการอำเภอท่าฉาง วันที่ 25 มิถุนายน พิธีเปิดกิจกรรมออกกำลังกายแอโรบิก รวมพลคนรักสุขภาพ ณ เทศบาลตำบลท่าฉาง วันที่ 26 มิถุนายน กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2568 ณ สนามคลองไทรอารีนา หมู่ที่ 7 ตำบลคลองไทร วันที่ 26 มิถุนายน กิจกรรมศูนย์ซ่อมรถจักรยานยนต์เคลื่อนที่ ณ สนามคลองไทรอารีนา หมู่ที่ 7 ตำบลคลองไทร วันที่ 26 มิถุนายน พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสี ลูกจันทร์เกม ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2568 ณ โรงเรียนชุมชนวัดจันทาราม วันที่ 26 มิถุนายน พิธีเปิดโครงการกีฬาปากฉลุยสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลปากฉลุย วันที่ 26 มิถุนายน รับมอบประกาศเกียรติคุณประเภทองค์กรดีเด่นด้านการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2568 อำเภอ To be Number One อำเภอท่าฉาง วันที่ 26 มิถุนายน ปล่อยแถวป้องกันปราบปรามยาเสพติด บ่อนการพนัน แรงงานต่างด้าว ค้ามนุษย์ และสิ่งผิดกฎหมาย วันที่ 27 มิถุนายน รับมอบประกาศเกียรติคุณประเภทผู้บริหาร บุคลากรผู้ปฏิบัติงาน To be Number One ดีเด่นประจำปี 2568 โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วันที่ 29 มิถุนายน ทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2568 ปิดทองลูกนิมิต ยกช่อฟ้า ถวายเทียนพรรษา ณ วัดสายธารเจริญธรรม วันที่ 29 มิถุนายน พิธีฉลองเปรียญธรรม 3 ประโยค พิธีทักษิณาบูรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาส พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาแก่พระภิกษุและสามเณร ณ วัดประตูใหญ่ วันที่ 30 มิถุนายน โครงการอบรมให้ความรู้ด้านน้ำ สุขาภิบาล และการส่งเสริมสุขอนามัย ณ ศาลาประชุมหมู่บ้านบ้านคลองลำใน หมู่ที่ 6 ตำบลท่าเคย